โอเคครับสวัสดีครับมีอยู่กับผมนะกับ G ever caster ในนี้ ก็เพื่อนผมบอกว่าอยากเล่น Minecraft 1.6.2 และเขาโหลดมาแต่ ปัญหาคือเข้าไม่เป็นครับ ผมก็จะมาสอนโหลดสอนเล่น แล้วก็การเข้าด้วยนะ แล้วก็จะให้เซิร์ฟมาบางเซิร์ฟด้วยนะฮะ เริ่มแรกนะให้เราเข้า Google มาก่อนแล้วก็เขียนไปว่า Minecraft นี่ครับ1.6.2 นะฮะแนะนำนะฮะไม่ต้องเอาของไทยหรอกครับ ให้เอานี่ฮะ อันไม่ต้องไทยนะเนี่ยเดี๋ยว save ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะฮะ save ลิงก์อันนี้เลยก่อนนี่ครับมันจะเป็นเงี้ย ให้เรากดไปที่ modify นะให้เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะฮะแล้วก็มันจะมีคำว่า Minecraft 1.2 เลื่อนไปที่ modify แล้วก็กดเข้าไป จื๊บจื๊บแป๊บนึงเดี๋ยวผมที่ เลือกไว้ให้แล้วกันนะไม่ต้องหรอกมั้งเคม modify พอทีนี้มันก็จะขึ้นของ อะไร edify adf adf.ly นะฮะแล้วก็รอ 5 วินาทีนะตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะแล้วก็กด fix as ไปก่อนนะฮะ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะ โอเคนะมันจะบอกรีโอ เคนี่นะตรงนี้ โอเคครับ ก็กดคำว่าเอ้ยอะไรขึ้น ดาวน์โหลดไป พับ กดไปที่ดาวน์โหลด แล้วแต่น่าจะเซฟไปไหนแต่ของผมมันเป็นงี้ปุ๊บ ก็ออกมาเลยออกมาเลย ก็รอ นี่นะ รอสักแป๊บนึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อุ้ย เขาเครื่องดูด้วยอยู่ตอนนี้เฮ้ย อะไร นี่นะ เหนียวหน้าตามันนะ โอเคครับรอนะรอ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 อยู่ ช้ามาก ไปที่ตรงนี้เลยแล้วกัน ผมไม่น่าไปลบตัวมันเลยหรอกนี่อันนี้ต้องโหลดใหม่ ทำไมเราไม่กดรีมูฟตรงนี้โอ้ ไม่เป็นไรเพราะว่าต้องทิ้งลิงก์ให้ผู้ชมด้วย finish ผมเผลอลบอันที่ดาวน์โหลดแบบพวกอะไรพวกนี้ออกหมดเลย โอเคครับรอ รอฉันรอเธออยู่ อ่ะปึ๊บเต็ม ออกอย่างรวดเร็ว อะไรผมโหลดเสร็จแล้วโอเคกดที่เปิด แวบแวบ โอ้ยคอมแหลก ปึ๊บนี่ครับจะได้ตัวนี้มาครับ Minecraft 1.6 นี่ครับ ให้เรากดต่อไปต่อไปเลือกอันไหนก็ได้นะเลือกอันนี้ก็ดีนะต่อไป กด ต่อไปนะฮะ ติดตั้งไปฮะ พอติดตั้งนะ เดี๋ยวผมลบ บางคนอาจจะถามว่าลบทำไมอ่ะ แล้วตัวเกมมันจะไม่นี่เหรอไม่ครับมันไม่เกี่ยวกับตัวนี้ครับ ก็ไป ที่เกม มันจะขึ้นเดสก์ท็อปให้นะอันนี้ผมเอา ในไฟล์ โอเคครับให้ แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บนี่ฮะ จะเห็น Minecraft SP ใช่ไหมครับพอทีนี้ให้เราเข้าไปที่ Minecraft SP นะ Minecraft เนี่ยจะเป็นของ ID แท้พวกเราไม่เล่นกัน ปั๊บ เกมเต็มเลยครับ รอรอรอแล้วรอเรา รอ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  หนึ่งนะฮะ ไอ้ เร็ว นี่ฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นรูป แก้วหรือว่าจาวานะถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้คือใช้ได้นะแน่นอนครับ 100% ครับ Minecraft Launcher ผมเล่นของ Origin แล้วกันนะผมก็ไม่ใช้ SKU อะไรนั่นแหละนะฮะ ขึ้นมานี่ครับจะเป็นนี้ฮะอุ้ย อะไรไม่รู้จักออกซะ นี่ฮะมันก็จะโหลดโปรไฟล์ เนี่ยมันจะโหลดนี้ครับของผมนะก็ใส่โปรไฟล์มาแล้วก็กด edit profile หรือว่า new profile ก็ได้ครับกดไป edit profile แล้วก็เลือก เวอร์ชันเลือกเวอร์ชันนะฮะ เลือก เอาหนึ่งเอ้าเฮ้ย 1.6 หาย 1.6 2 ไม่ต้องเซฟไง พอทีนี้ฮะให้เราใส่ชื่อไปตรงนี้ครับแล้วก็กด restart ไป กดไปปุ๊บโอเค ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกการรันเกมแล้วก็อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ edit ที่เรามี อันนี้ก็จะเป็น last version ที่ผมใช้ไปนะฮะอันนี้ผมก็ใช้ไปแล้ว โอเคครับขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ ขอไม่ยุ่งแล้วกัน เฮ้ยอะไร cancel ไปนะเฮ้ย cancel ไปนะฮะ พอเราใส่ชื่ออะไรเสร็จแล้วนะฮะเราไม่ต้องตกใจเรากด play แล้วครับกด play ปุ๊บ เราไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมเอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเล่นไม่ได้มั้งอันนี้คือรันเกมอยู่นะฮะมันจะรันเกมให้ เราเห็นไหมนะครับมันจะมีไฟล์ พอสักพักเราก็รอมันเห็นไหม play จะกดไม่ได้นะฮะ ก็รอมันเนี่ยนะครับมันจะบอกว่า you can cancel this launcher if the game starts โอเคนะมันแบบว่าคุณสามารถ ปิด launcher ได้แล้วอะไรพวกนี้นะ ปิด launcher ได้แล้วพร้อมจะเริ่มเกมนะฮะ เกมโหลดช้ามากนะ โอเคครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปโต๊ะคราฟของ Minecraft 1.6 มา มันจะเขียนว่า นี่ครับ ก็จะเล่นได้ปกติ ผมก็จะให้เซิร์ฟไว้แล้วกันนะ แน่นอนครับตัวเลือกนะฮะให้เราไปตั้งค่าอะไรนี้นะ เล่นหลายคนนี่นะครับผมก็จะมีเซิร์ฟไว้เดี๋ยวผมก็จะให้เซิร์ฟ งั้นถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ ผมจะลองเข้าเซิร์ฟไป โอเคครับ ลองดูลองดู ลองดูลองดูเอาทำไมเมาส์ไปได้เงานั้นเห็นไหมครับ มันก็จะเล่นได้ปกติครับ ผมก็จะใส่ไปแล้วกัน โอเคครับ โอเคนะ นี่ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ โอเคนะนี่โอ้มันแหลกมาหน่อยนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับเดี๋ยวทิ้งเซิร์ฟไว้ให้ ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็ผมผิดพลาดตรงไหนก็บอกมาได้นะงั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด sub และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้